กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับป้ายยาหลังร้านนั่นเองครับวันนี้ก็มากับอีกหนึ่งจอยนะครับที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยเพราะตอนนี้นะครับใครหลายๆคนกำลังรอคอยเกมนี้ครับกับเกม The Legend of Zelda Tears of Kingdom นั่นเองซึ่งเกมนี้นะครับก็จะมาแรงมากๆในเดือนหน้านั่นเองครับiine เขาก็ไม่รอช้าครับทำจอยออกมานะครับเป็นลาย Zelda นั่นเองครับบอกเลยว่ามันสวยมากๆข้างในกล่องจะมีอะไรมาให้บ้างและมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมเควินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ และที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจอย iine นะครับผมลาย Zelda นั่นเองบอกเลยว่าสวยมากตอนผมเห็นครั้งแรกนะครับผมบอกเลยว่าสวยเอามากๆครับเขาทำสีมาดีมากซ้ายมือด้านบนนะครับก็จะเขียนว่า iine ครับผมขวามือ for Switch ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวจอยให้เราได้เห็นเลยข้างล่างมีเขียนว่า Switch Wireless Controller for Switch Switch OLED นะครับใช้ได้ทั้ง Nintendo Switch Nintendo Switch OLED แล้วก็จริงๆเชื่อมต่อตัว Lite ได้ด้วยนะครับผมใครที่ใช้เครื่อง Lite อยู่ก็ใช้จอยโปรได้นะด้านข้างครับเขาก็จะมีเขียนเหมือนกันนะด้านหลังครับเขาก็จะมีบอกฟังก์ชันต่างๆสักเล็กน้อยนะครับอย่างตัวเทอร์โบครับผมสั่นได้ครับปลุกเครื่องได้นะครับผมสลับ BB ได้ครับอันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะดูพร้อมกันเลยเนาะผมก็ยังไม่เคยแกะตัวนี้นะครับผมมา Unbox พร้อมกันเลยพอแกะกล่องออกมานะครับอย่างแรกเราก็จะได้เป็นสายของ iine นะครับผม iine เขาก็จะเป็นสไตล์ของเขานะครับจะมีรอยหยักอยู่ตรงสายนะครับผมแทบจะทุกรุ่นเลยเขาให้มาแบบนี้นะยาวประมาณ 1.5 เมตรนะครับสามารถเอาไปเสียบ PC ได้นะครับผมสามารถใช้ชาร์จได้ตามปกติเลยสำหรับสายชาร์จตัวนี้ที่มีในกล่องนะครับใช้กับหัวชาร์จทั่วไปได้นะครับเปิดออกมาครับแล้วก็จะเจอเป็นคู่มือนะครับผมเป็นลายตัวจอย Zelda เลยนะแล้วเปิดมานะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าปุ่มตำแหน่งอะไรต่างๆ มากมายครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่าครับผมแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งครับแกะออกมาครับจะมีถุงเล็กๆแบบนี้อย่าลืมสังเกตนะครับผมเดี๋ยวเผลอทิ้งไปนะไอ้ปุ่มนี้มันคือปุ่ม D-pad ครับเราสามารถเปลี่ยนได้นั่นเองมาที่พระเอกของเรากันครับ ว้าว โคตรสวยอ่ะเอาจริงๆไหม มันไม่ใช่ดำซะทีเดียวครับมันเป็นเทาหม่นๆควันบุหรี่หน่อยๆอันนี้เขาใส่ยางครอบมานะครับผม นี่ด้านหลังครับปุ่มทองด้วยมีปุ่มด้านหลังนะครับด้านล่างมีรู 3.5 mm ครับมาเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันก่อนดีกว่านะครับด้านบนครับมีเขียนว่า iine ครับผมตรงกลางนะครับผมจะมีเป็นปุ่ม Home นะแล้วก็มีเป็นโลโก้เหมือนเป็นสามเหลี่ยม Zelda เนาะ แล้วก็บวกลบครับสองข้างครับซ้ายมือนะครับจะเป็นปุ่ม screenshot นะครับผมไว้แคปหน้าจอนั่นเองส่วนด้านขวาครับเป็นปุ่มเทอร์โบครับมันจะใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะสอนใช้ไปด้วยเลยอนาล็อกด้านขวาครับก็มีอักขระเหมือนกันสวยงามครับปุ่ม ABXY นะครับถ้าสังเกตดีๆนี่มันจะเป็นแบบสไตล์ใหม่นะ ปุ่มสัมผัสนะครับผมมีเสียงเล็กน้อยครับไม่ได้ดังมากนะอันนี้จอยโปรครับโอ้ถ้าเทียบเสียงแล้ว ก็ ดังต่างไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยครับผมมาดูด้านบนกันดีกว่าครับตรงกลางก็จะเป็นรูชาร์จแน่นอนครับเหมือนจอยโปรปกติเลยแล้วก็มี L R Z L Z R นะครับปุ่มเป็นแบบกดนะครับเหมือนจอยโปรครับ ไม่ได้เหมือนพวกจอย Xbox นะที่เป็นสปริงกดนะครับผมด้านหลังครับก็จะมีบอกชื่อรุ่นนะครับแบตเตอรี่500มิลลิแอมครับ Input 5 โวลต์นะครับผมแล้วก็เป็นโมเดล L760 ครับ iine นะครับผมแล้วก็มีปุ่ม MRML ครับอันนี้เราสามารถเซตตั้งค่าปุ่มได้นะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีเป็นปุ่ม Connection ด้วยนะครับอันนี้ก็ไว้เชื่อมต่อนั่นเองครับด้านล่างครับผมก็จะมีเป็นรู 3.5 mm ครับไอ้รูเนี้ยเนี่ยปกติแล้วมันจะใช้งานโดยการที่เราต้องใช้เสียบสาย USB-C นะครับเข้าไปที่ตัวเครื่องแล้วนะครับต้องเสียบกับ dock นะพอเสียบเข้าไปปุ๊บเราสามารถเสียบหูฟัง 3.5 เข้าไปได้ครับนี่เดี๋ยวนี้ผมเล่น Xbox ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับตอนผมใช้ตัวจอยผมก็จะเสียบหูฟังข้างล่างแบบนี้ครับแล้วตัวนี้ก็เสียบสายเข้าไปที่เครื่องนั่นเองครับตัวนี้สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมในลักษณะแบบนี้นั่นเองเรามาดูในส่วนของน้ำหนักกันอีกสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เทียบกันว่าเราจะไปซื้อจอยสักตัวเนี่ยน้ำหนักตัวไหนมันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้จะเป็นจอยโปรนะครับผมใช้มาโดยตลอดนะครับระยะเวลาหลายปีแล้วล่ะผมมีเปลี่ยน grip นะครับให้มันเบาลงนะครับผมมันเป็นยางแล้วนะมันก็จะมีน้ำหนักเบาลงมานิดนึงนิดนิดมากๆนิดแบบไม่รู้สึกอะตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 248.3 กรัมนะครับสำหรับจอยโปรแท้ๆเลยส่วนจอยของ iine ครับก็จะเป็น 253.4 กรัมนะครับผมน้ำหนักต่างกันเพียงเล็กน้อยครับถือว่าทำน้ำหนักออกมาได้ดีเลยนะครับผมเวลาจับก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนักอะไรต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับจอย2ตัวนี้ลักษณะการจับถือนะครับของทั้ง2ตัวนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัว iine มีความโค้งๆครับมีกลิ่น Xbox หน่อยๆผมเลยว่ามันก็จับถือได้สบายครับเพราะว่ามันเข้ารูปเข้ามือโค้งเรามาแบบนี้เลยนะมันโค้งแบบโค้งนี้เลย ส่วนตัวสวิตช์เนี่ยจะงอข้อมือเข้ามาหน่อยนะครับผมเวลาถ้าสมมติเราจับแบบแนบๆอย่างนี้นะลองสังเกตดูนะครับอันนี้จอยโปรครับจอย iine ครับ จะมีความโค้งนะครับผมถ้าเห็น ก็จะต่างกันประมาณนี้ครับในการจับถือนะอันนี้ก็จะเป็นตัวจอยคร่าวๆนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเรามาเริ่มจากการเชื่อมต่อกันก่อนดีกว่านะครับวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับเปิดหน้าจอ Switch ของเราขึ้นมานะครับให้เข้าไปที่ Setting ก่อนนะอันนี้ใครที่ไม่เคยเชื่อมต่อจอยโปรมาก่อนนะครับให้มาเช็คที่ Controller and Sensor ครับ และให้เปิดตัว Pro Controller Wireless Communication เป็น On นะครับผมเมื่อเปิดเสร็จและเรียบร้อยแล้วก็ไปเชื่อมต่อกันได้เลยกลับมาที่หน้าแรกนะครับผมไปที่ Controller ครับ จากนั้น Change Grip Order ครับกดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับค้างไว้3วินาทีนะครับผม กดไว้ปุ๊บ 1 2 3นี่เพียงเท่านี้จอยก็จะทำการเชื่อมต่อแล้ว จอยตัวนี้มีสั่นนะครับผมไฟวงแหวนตรงนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้นะบอกเลยมีไฟด้วยโคตรสวยเลย <laughs> มาครับเราไปลองใช้ฟังก์ชันปรับฟังก์ชันต่างๆดูกันดีกว่าครับฟังก์ชันถัดมานะครับเป็นการ WakeUp เครื่องนั่นเองครับถ้าสมมติเราปิดเครื่องไปเราเสียบ dock ทิ้งไว้นะครับแล้วจะกลับมาเล่นครับเราเพียงกดปุ่ม home ค้างไว้ครับให้ตัวจอยไฟติดขึ้นมาครับผมจากนั้นตัวเครื่องก็จะติดนั่นเองนะครับผมแล้วก็เข้าไปได้เลยต่อไปเป็นการปรับระบบสั่นนะครับผมให้กดปุ่มตัวเทอร์โบนะครับผมค้างไว้แล้วก็เลื่อนอนาล็อกนะครับด้านซ้ายครับขึ้นลงนะครับผมเพื่อปรับความแรงของสั่นครับนี่หูสั่นแรงมากสั่นนะครับผมจะปรับได้4ระดับนะครับจาก0ไป30ไป70แล้วก็100ครับผมปรับไว้ที่30นะครับผมว่ามันกำลังดีนะเพราะว่าถ้าปรับแรงกว่านี้มัน70มันก็แรงมากเลยนะสั่นมือมากเลย ผมว่าผมชอบประมาณ30น่าจะกำลังดีนะครับผมโอเคเลยมาในส่วนของไฟที่วงแหวนนะครับเชื่อว่าหลายคนอยากปรับแต่งตรงนี้แน่นอนครับไฟตรงนี้นะครับจะปรับได้4แบบนั่นเองนะครับผมมากันที่แบบแรกกันก่อนนะครับแบบแรกก็คือเปลี่ยนสีไฟไปเลยนั่นเองนะครับวิธีเปลี่ยนไม่ยากครับกดปุ่มเทอร์โบค้างไว้นะครับจากนั้นให้กด ปุ่ม L3 นะครับก็คือกดลงไปเลยปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว ทีนี้นะครับเราก็เลือกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยก็ได้ครับนี่ใครอยากได้สีไหนนะครับปรับแสงไปเรื่อยๆได้เลยนี่สีฟ้าไหมดูเป็น Zelda ดีเนาะสวยสวยสวยเดี๋ยวผมเอาเป็นสีนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับถัดไปนะครับจะเป็นเปลี่ยนแบบ lightning breathing นะครับผมหรือ feel เหมือนหายใจอะครับผมไม่ยากเลยวิธีกดก็คือกดปุ่มเทอร์โบครับค้างไว้แล้วกด L 2 ครั้งครับ กด L3 2 ครั้งนะครับผมแบบ light breathing นะครับผมไฟมันก็จะเหมือนมันกำลังหายใจอยู่มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ อันนี้ก็เก๋ดีนะอย่างที่3ครับคือปรับความสว่างของตัวไฟนั่นเองครับใครแบบว่าไฟมันแรงไปมันแยงตานะครับผมอยากจะลดลงซะหน่อยก็ได้เช่นกันครับผมอยากให้ไฟมันเบาลงนะเราก็กดปุ่มเทอร์โบค้างนะครับแล้วก็กด L3 เนี่ยครับค้างไว้เลย ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวนะ1 2 3 4อันนี้คือแรงสุดนะแรงสุดเท่าที่จอยตัวนี้มันจะให้ได้นะครับผมแต่สำหรับผมผมว่ามันก็ แรงอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มีคนบอกครับเล่นกลางคืนน่ะปิดไปเลยได้ไหมปิดได้ครับผมวิธีปิดนะครับผมอันนี้คือแบบที่4ปิดไฟปุ่มเทอร์โบค้างไว้นะครับและกด L3 3 ครั้งติดกันเลยนะ ตัวไฟก็จะดับนะครับผมอาจจะต้องกดวนไปเรื่อยๆนะครับเพราะเขาจะมีเปลี่ยนฟังก์ชันไปด้วยนั่นเองครับถ้าอยากกลับมาเปิดเหมือนเดิมครับก็กดเหมือนเดิมเลยและไฟก็จะกลับมาครับบอกเลยว่า ลูกเล่นไฟนี่เขาก็ใส่มาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับจอยตัวนี้มาในส่วนของปุ่มเทอร์โบกันดีกว่านะครับในส่วนของปุ่มเทอร์โบบอกเลยว่าหลายๆคนชอบฟังก์ชันนี้แหละเพราะมันจะช่วยถนอมปุ่มต่างๆของเรานั่นเองครับตัวปุ่มนะครับที่จะใช้งานได้ก็จะมี A B X Y ครับ Z L Z R แล้วก็ L R เท่านั้นนะครับผมปุ่มที่เพิ่มมาด้านหลังตรงนี้จะใช้ในส่วนของโหมดเทอร์โบไม่ได้นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับหลักๆก็ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่กดปุ่มเทอร์โบแล้วก็กดปุ่มตามที่เราต้องการได้เลยนะครับมาที่ตัวแรกนะครับคือ Manual Turbo ครับ Manual Turbo นะครับโดยปกติแล้วเกมอย่าง Monster Hunter เนี่ยมันจะไม่สามารถกดตีค้างไว้ได้นะครับผมเราเลยต้องมีเทอร์โบมาช่วยนั่นเองครับปกตินะครับเรากดตีครับนี่ผมกดค้างมาแล้วนะมันก็จะใช้งานไม่ได้ใช่ไหม วิธีกดไม่ยากเลยครับกดปุ่มเทอร์โบตามด้วยปุ่มที่เราต้องการครับจากนั้นนะครับมันจะสั่น1ครั้งเราก็กดค้างได้เลยปุ๊บ เมื่อเรายกนิ้วออกมันก็จะหยุดนะ ต่อไปนะครับจะเป็น auto turbo ครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ตัวจอยเนี่ยบังคับให้ตัวเกมเนี่ยตีเองไปเรื่อยๆเลย กดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับปุ่มเทอร์โบแล้วก็ตามด้วยปุ่มที่ต้องการครับก็จะตีไปเรื่อยๆแบบนี้แหละก็จะได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับปล่อยไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้เราก็ต้องมาคอยขยับบ้างนะครับถ้าไม่อยากให้จอยมันดับนะ ก็มาคอยแตะๆครับก็เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถปล่อยน้องตีไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมตามต้องการ แล้วก็สุดท้ายครับวิธีการยกเลิกเทอร์โบนั่นเองครับวิธีกดก็ไม่ยากครับกดเหมือนเดิมอีกทีนึงเลยจอยจะสั่นครับจากนั้นฟังก์ชันทุกอย่างก็จะยกเลิกแล้วเราก็ต้องมารวมเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ในส่วนของเทอร์โบนี่ก็ไม่ยากเลยนั่นเองครับต่อไปนะครับเราจะมาในส่วนของปุ่ม macro นั่นเองครับหรือการใช้ปุ่มด้านหลังนะครับในการใช้งานต่างๆนั่นเองทั้ง2ปุ่มนี้นะครับเราสามารถเซตฟังก์ชันเข้ามาในนี้ครับแถมสามารถเอาเทอร์โบเนี่ยมาช่วยให้มันเป็น auto fire นะครับหรือว่าการวน combo ของเราไปเรื่อยๆก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับจะใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าจะได้ไม่งงกันเนาะเริ่มจากนะครับเราจะใช้เฉพาะปุ่ม MR นะครับวันนี้ใครจะใช้ ML นะครับใช้เหมือน MR เลยนะที่จะสอนไปอ่ะไม่งงเนาะเริ่มจากอย่างแรกนะครับผมอยากจะย้ายปุ่มตีของผมเนี่ยที่ปกติตีทีเดียวเนี่ย ย้ายมาอยู่ด้านหลังนะครับผมหรือว่าใครจะย้ายเป็นปุ่มอื่นก็ได้นะได้หมดเลยต้องตามต้องการเลยนะครับผมให้กดปุ่ม MR นะครับผมค้างไว้3วินาทีจนไฟตรงนี้กระพริบครับ พอไฟตรงนี้2จุดตรงนี้พริบแล้วให้เราเลือกปุ่มที่เราต้องการจะใส่เข้าไปใน MR ได้เลยครับผมใส่ปุ่มตีเข้าไปครับฟึบ เพียงเท่านี้ครับกดปุ่ม MR น้องก็จะตีแล้วครับผม เราอยากจะเคลียร์ครับผมเพราะว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนปุ่มอะไรอย่างนี้ เราก็กด MR ค้างไว้เหมือนเดิมครับ3วิ พอกระพริบแล้วครับกด MR อีกรอบหนึ่งเพื่อยืนยันครับ เพียงเท่านี้ครับปุ่มก็จะใช้งานอะไรไม่ได้แล้วนั่นเองครับมาต่อไปเป็น macro ปุ่มแบบเยอะๆครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ MR นะครับผม ปึ๊บไฟกระพริบแล้วทีนี้ครับผมกดตีครับ ตีครับ ตีครับตีครับ ตีไปเลย แหงนหน้า แหงนหน้ามองลงแหงนหน้า มองลงแล้วผมก็กด save ด้วย MR ครับ จอยจะสั่น1ครั้งเพื่อ save ครับจากนั้นนะครับผมก็จะกดเหมือนเดิมเลยครับกด MR 1ครั้งเท่านั้นปุ๊บ นี่ ตอนนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะ เห็นไหมครับ จอยขยับเองไปเลยแม่สบายไหมล่ะ ทีนี้ครับ ด้วยความว่ามันเป็น combo ชุดเดียวนะเราอยากจะให้มันต่อเนื่องไปเลยเราใช้ปุ่ม TURBO ครับแล้วก็กดปุ่ม MR ครับ ปึ๊บ1ครั้ง ทีนี้นะครับมันก็จะ auto combo เมื่อกี้ที่ผมทำไปทั้งหมดอะวนไปเรื่อยๆครับ นี่ดูนะ ไหนหน้ามองลง ไหนหน้ามองลงปึ๊บ แล้วก็ต่อเลย ชุดเดิมเมื่อกี้เลยครับแล้วก็จะวนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองครับเราอยากจะยกเลิกนะครับให้กด MR ค้างไว้เหมือนเดิมครับไฟกระพริบอีกรอบหนึ่งเพื่อยืนยันครับก็ไปลองปรับแต่งลองปรับใช้กันดูนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะเขาใส่มาเพิ่มยิ่งกว่า macro ปกติที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับมีเพิ่มเข้ามาแบบนี้ก็ดีต่อเรานั่นเองครับก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับในส่วนของ macro ฟังก์ชันนั่นเองครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาตอนแกะออกมานะครับผมคือมันสามารถเชื่อมต่อกับ Android และ iOS ได้นั่นเองครับแต่ผมจะมาทดสอบกับ iOS ให้ดูนะครับผมแต่บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้มันเป็นฟังก์ชันแถมๆนะครับผมว่าให้เราสามารถใช้ตัว controller กับมือถือของเราได้ด้วยนั่นเองครับผมแนะนำว่าให้เช็คดูก่อนนั่นเองนะครับว่ามีเกมไหนบ้างที่รองรับ controller ของเราบ้างนั่นเองครับอย่างใน iOS นะครับผมจะตรวจเช็คไม่ยากเลยเพียงแค่เราเข้าไปที่ตัวเกมนะครับที่เราสนใจนะครับผมยกตัวอย่างเช่น Ocean Horn 2 นะครับผมนี่ผมก็เปิดให้ดูครับให้เรามาที่ตรงหน้าโหลดนะครับผมจะมีโชว์อยู่ว่าอุปกรณ์ควบคุมรองรับนั่นเองครับถ้าภาษาอังกฤษก็ controller นั่นเองครับก็จะสามารถใช้งานกับ controller พวกนี้ได้นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปเช็คดูกันก่อนนะครับว่ามีเกมไหนเล่นได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้นะครับในส่วนของ Android นะครับก็จะมีเป็นพวกMinecraft ครับเล่นได้ Alpha เล่นได้นะครับผมในส่วนของ Diablo Immortal ก็สามารถใช้งานได้ครับเพราะตัวเกมมันรองรับ controller อยู่แล้วนั่นเองครับในส่วนของ iOS นะครับเล่น Genshin ได้ครับผมแล้วก็ Alpha Minecraft Diablo Immortal Ocean Horn ครับกับเกมอื่นๆที่รองรับ controller นะครับบอกไว้ก่อนว่ารองรับนะทั้งนั้นเดี๋ยวไปลองเชื่อมต่อและใช้งานดูกันดีกว่าครับวิธีเชื่อมต่อก็ไม่ยากเลยครับผมเพียงแค่กดปุ่มนะครับ Connection ด้านหลังนะครับผมค้างไว้เราก็เปิดบลูทูธนะครับแล้วลองหาอุปกรณ์อื่นสักครู่หนึ่งนะครับจะขึ้นว่า Pro Controller นะครับบางคนอาจจะขึ้นเป็น Xbox Controller นั่นเองครับแต่แนะนำนะครับอย่างของผม iOS เนี่ยก็จะเชื่อมต่อแล้วก็ขึ้นมาเป็น Pro Controller เลยแล้วเราก็เข้ามาที่หน้า Genshin แล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ยังเป็นแบบ Touch อยู่นะครับจะยังใช้งานไม่ได้เนาะ ให้เราไปที่ตัวน้องนะครับ และกดเปลี่ยนนะครับ จากหน้าจอสัมผัสเป็น controller ครับ ในส่วนของปุ่มต่างๆนะครับ อันนี้เราอาจจะต้องไปเซตในส่วนของปุ่มบังคับต่างๆนะครับ เพื่อว่าจะให้ปุ่มไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เราอาจจะต้อง setting กันสักหน่อยนะเลื่อนลงมาดูก่อนได้ครับ ว่าตอนนี้ปุ่มไหนอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองครับนี่เล่นได้เลยนะครับผมสบายๆ ได้นะ ไม่มีปัญหาเลยใครจะเอาไปเล่นนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นแบบแถมๆนะ เขาเป็นฟังก์ชันเสริมใส่เข้ามาให้เราได้แบบว่าเผื่อใครเบื่อๆครับ เบื่อสวิตอยากจะมาเล่นมือถือบ้างก็เอามาเชื่อมต่อได้นะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ PC ได้ด้วยสายนะครับผมเป็นไร้สายไม่ได้นะสำหรับ PC นะครับ เป็น X Input เท่านั้นด้วยนะครับผม ก็ไปลองปรับใช้เลือกใช้กันดูนั่นเองครับ ในส่วนของแถมๆของตัวจอยตัวนี้ครับ แต่หลักๆนะ กับ Switch นี่ Perfect เลยมาครบทุกฟังก์ชันนั่นเองครับ ในส่วนของมือถืออาจจะขาดๆเกินๆไปบ้าง อันนี้ก็ลองไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ